สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Slam Dunk ไม่ใช่ Slam Dunk เฉยๆ มันคือ The First Slam Dunk ฉบับภาพยนตร์นะครับ เพิ่งจะทำเป็นภาพยนตร์ออกมาฉายในญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้วนี่เองก็บ้านเราเพิ่งจะเข้าฉายปีนี้ทำรายได้ไปแล้วเฉพาะที่ญี่ปุ่นเองนะครับกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐทำรายได้สูงขนาดนี้ไม่ใช่สูงแค่รายได้ คะแนนใน IMDb ยังสูงถึง 8.5 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากประชาชน และในเว็บมะเขือนะครับ ถึงประชาชนจะมาโหวตยังไม่ถึง 50% แต่ก็ทุกคนที่มาลงคะแนนนั้นชอบหมดเท่ากับความชอบในเว็บมะเขือสูงถึง 100%ครับ Slam Dunk เนี่ยเป็นหนังเป็นมังงะตั้งแต่พี่โอยังเด็กเมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วน่าจะเกินนั้นนะ ก็คือน้องชายพี่โอที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยมีหนังสือการ์ตูนรู้สึกว่าจะเป็นของค่ายเนชั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีเป็นตั้งเป็นแถวใหญ่ๆเลย แต่ว่าตัวพี่โอเองนี้ไม่ได้อ่าน เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ดูการ์ตูนกีฬานะครับ แต่ไม่ใช่ว่าดูการ์ตูนแต่การ์ตูนผู้หญิงดูทั้งการ์ตูนผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าไม่ได้ดูการ์ตูนกีฬา ซึ่งก็เห็น คือเป็นคน <laughs> สมัยนั้นไม่ค่อยออกกำลังกาย <laughs> แต่ก็เห็นว่าลายเส้นของมังงะเรื่องนี้สวยดี พอมาเห็นภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดูแต่ละตัวแต่ละคนนะครับ ลายเส้นสวยสวยแบบสวยคลาสสิกมาก ตัวละครทุกตัวหล่อ ตัวไหนไม่หล่อก็เท่นะครับ บางคนก็ทั้งหล่อทั้งเท่ ยิ่งตัวที่พี่โอชอบที่สุดคือเรียวตะนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะชอบซากุระงินี้ ก็หรือว่าจะชอบคนอื่นๆ พี่โอก็ไม่ได้รู้จักชื่อทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ตามมาตั้งแต่เด็ก แต่มันเป็นการ์ตูนมังงะและอนิเมะที่อยู่ในความนิยมในรุ่นที่เราเป็นเด็ก เราก็เห็นเพื่อนๆชอบ เราก็อินไปกับความชอบนั้นไปด้วย เหมือนกับว่าเราชอบดราก้อนบอลคนที่ไม่ได้อ่านดราก้อนบอลเขาก็รู้จักไปด้วยอะไรประมาณนี้ สมัยเด็กสมัยนี้ก็มาดูพวกดาบพิฆาตอสูรพวกจอมเวทผนึกงานมารอะไรไปอาจจะไม่รู้จัก ตอนที่เข้าฉายในเมืองไทยเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์นะครับจัดฉายรอบพิเศษไป 3 รอบ ราคาบัตรขายสูงมากมีของที่ระลึกมากมาย ฉายที่สยามภาวลัยพารากอนนะครับก็มีบัตรราคา 2,000 ราคา 1,200 บาท ราคา 800 บาท แต่ละรอบคนเต็มไปหมด แล้วก็มีของแถมมากมาย อันนี้พี่โอดูรอบปกติธรรมดานะครับ รอบธรรมดาเริ่มวันที่ 9 มีนาคม 2566 ในประเทศไทย ก็เป็นหนังที่ทำรายได้สูงรองจากขุนพันธ์และสกรีมประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เลย เนื้อเรื่อง The First Slam Dunk ตอนแรกความยาวของหนังมันยาว 2 ชั่วโมง 4 นาทีนะครับ พี่โอก็เข้าใจว่าจะเป็นการย้อนต้น อันนี้เข้าใจไปเองนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกเพราะว่าเราไม่ได้ติดตามมังงะอนิเมะนะครับ แต่พอก่อนที่จะมาคุยเนี่ยพี่โอหาข้อมูลรู้สึกว่าเรื่องเขาจะเน้นไปที่สกุระงิ เน้นไปที่คนอื่นๆแล้วก็ไม่ได้กล่าวในเรื่องย่อเท่าที่พี่โอ search ดูไม่ได้กล่าวเรียวตะเลยแต่ในเรื่องนี้พูดถึงชีวิตส่วนตัวของเรียวตะตั้งแต่มีพี่สอนบาสให้ติวบาสให้ชื่อโซจังและอยู่ที่จังหวัดโอกินาวาโอกินาวานี่เป็นที่ที่พี่โออยากไปเที่ยวมาก แล้วเสร็จแล้วพอเขาสูญเสียพี่ไปเขาก็ นี่เป็นการ spoil หรือเปล่าถ้าเป็นการ spoil ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่หนังกีฬาดีๆเนี่ยหนังดราม่ากีฬาดีๆตัวละครเอกมักจะต้องสูญเสียบุคคลในครอบครัวอันเป็นฮีโร่ในดวงใจเสมอ มีการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งในยุคของพี่โอชื่อ Touch นะครับรู้สึกว่าจะเล่นเบสบอลซอฟต์บอลอะไรก็ไม่รู้แหละนั่นเขาเป็นฝาแฝดกันเขาก็สูญเสีย พี่น้องไป แล้วตัวเขาก็เลยกลายเป็นตัวแทนนี่ก็เหมือนกันพี่เขาเป็นนักบาสประจำอำเภอประจำจังหวัดที่เก่งมากประจำโรงเรียนนะครับแล้วเขาก็พยายามจะไต่เต้าถึงแม้ว่าจะโดนดูถูกโดนต่อว่าว่าส่วนสูงไม่ได้ความคล่องแคล่วไม่ถึงคือทักษะไม่ดีสู้พี่แต่เขาก็พยายามสุดความสามารถแม้แต่คนในครอบครัวก็ยังไม่อวยเขาเลย เป็นหนังดราม่าชนิดหนึ่งเลยนะครับแม่นี้คือทุกคนในครอบครัวรักพี่เขาหมดเพราะว่าพี่เขาคือความหวังหนึ่งเดียวตั้งแต่พ่อเสียและตัวเขาก็ไม่เคยต่อว่าไม่เคย น้อยใจในครอบครัวไม่เคยน้อยใจในตัวแม่ที่รักพี่เขามากกว่าเพราะเขาก็รักพี่เขาเช่นกันและเขาก็รู้สึกว่า เหตุที่เกิดขึ้นที่เขาเสียพี่ไปเขาเองควรจะเป็นฝ่ายที่สูญเสีย ควรจะเป็นเขาเองที่จากไปไม่ใช่พี่เขาเพราะเขาเองก็รู้สึกว่าพี่เขาคือฮีโร่แต่เขาก็สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่พี่เขาเคยใฝ่ฝันได้นะครับ โรงเรียนนี้คือโรงเรียนม.ปลายโชโฮคุ เขาใส่เบอร์7สีแดงเหมือนกับพี่ในหนังเนี่ยถึงหนังจะมีความยาวถึง2ชั่วโมง4นาทีแต่หนังก็ดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็ว เร็วหรือเปล่าบาสก็แข่งกัน45นาที2ครึ่งก็ชั่วโมงครึ่งแต่หนังยาวกว่านั้นนะครับแข่งกับทีมทีมเดียว คือมัธยมซังโนใช่ไหม ก็ มันเหมือนดูกีฬาจริงๆเลยครับมันเหมือนแบบแล้วสาเหตุที่มันเป็นอนิเมะเนี่ยพี่โอชอบใจอนิเมะกีฬาก็ตรงที่มันสามารถควบคุมได้ถ้าเป็น ภาพยนตร์กีฬาที่คนแสดงเนี่ยมันอาจจะต้องฝึกซ้อมกันเยอะแล้วก็ต้องใช้มุมกล้องใช้การตัดต่อช่วยค่อนข้างมากแต่ ในภาพยนตร์กีฬาที่เป็นอนิเมะเนี่ยสามารถวาดสามารถควบคุมได้ว่าตัวละครกำลังทำอะไรจะไปทางไหนจะเล่นยังไงในกับกีฬาชนิดนั้นจะมีแท็กติกจะมีเทคนิคอะไร เรื่องนี้มันถึงได้สนุกกว่าหนังกีฬาทั่วไป พี่โอเคยดูหนังบาสเกตบอลเรื่องที่แล้วก็ <laughs> Space Jam นะครับไมเคิลจอร์แดนก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วเอามามี Space Jam ภาค 2 พี่โอก็ดูแต่ว่าจำไม่ได้เท่า Space Jam ภาคแรก Space Jam ภาค 2 มีไมเคิลบีจอร์แดนด้วยนะครับ หนังเรื่องนี้จัดอยู่ในหมวดแอนิเมชัน comedy ก็คือมีความตลกสนุกสนานผ่อนคลายด้วย แล้วก็เป็นดราม่าเรื่องราวดราม่าก็เข้มข้นในส่วนของเรียวตะนี้ แต่เนื่องจากว่าทำเป็นฉบับภาพยนตร์ จึงพี่โอคิดว่าดราม่าในเรื่องยังไม่ละเอียดพอให้เราเข้าใจซาบซึ้งรู้สึกอะไรอะไรถึงตัวละครได้ ในขณะที่เรากำลังอินไปกับเรื่องราวดราม่าของเรียวตะคนเดียวเนี่ยแต่ภาพในขณะการแข่งขันกีฬากับกระจายบทไปยังทุกคนหมด ซึ่งเราก็ไม่ได้อินกับตัวละครชนิดอื่น ทุกคนอื่นนะครับ ก็อินกับคนนี้บ้างเล็กน้อย เท่านั้นเองก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกผูกพันใกล้ชิดอะไรกับตัวละครมากนัก แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนังเป็นหนังไม่ดีไม่สนุกตรงไหนนะครับ แนวเราดูในส่วนของความเป็นกีฬาได้สนุกมาก มีน้องบางคนบอกว่าหนังเรื่องนี้ใช้ความเงียบ สุดๆ ความเงียบนั้นมันชวนให้ระทึก พี่โอก็ว่าหนังมันมีจุดหนึ่งนะยิ่งจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ยตอนท้ายเรื่องที่บีบหัวใจมาก หนังตอนนั้นเนี่ยเดินเรื่องด้วยความรวดเร็วรวดเร็วในขณะที่ คือตัวละคร ภาพที่เราเห็นนะมันรวดเร็วในขณะที่เสียงเงียบกริบ โอ้โหฉากนั้นเป็นฉากที่สุดยอดสุดยอดดีจริงๆนะครับ ส่วนในช่วงที่หนังเอะอะก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกัน ดนตรีประกอบเรื่องนี้ตั้งแต่ตัวอย่างแล้วมันตื่นเต้นเร้าใจมาก คือเพลงจากวง Ten Feet High นะครับ ชื่อไดซิโลกังอะไรนี่แหละวง Ten Feet นะครับ เป็นเพลงในตัวอย่างแทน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  คลิปนี้ไม่สามารถเอาเพลงมาเปิดได้ หรือแม้แต่เอาภาพจากหนังมาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยเขาเข้มงวดเรื่องลิขสิทธิ์มาก ถ้าเราได้ไปดูในโรงภาพยนตร์เราจะเห็นว่ามันมีคำเตือนขึ้นต้นว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอโดยเด็ดขาด พี่โอก็เลยขอใช้แค่โปสเตอร์ที่เขาแจก เพราะถือว่าถ้าเป็นแค่นี้น่าจะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ อีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงเปิดเรื่องเป็นของวง Birthday ครับ ชื่อเพลงว่า Love Rockets สองเพลงนี้ไป search หาฟังใน YouTube ได้นะครับ พี่โอมีความชอบเรื่องนี้มาก เขาชอบกัน 8.5 ชอบ 100% พี่โอก็มีส่วนที่ เห็นว่าเขาควรจะเอื้อเฟื้อกับคนที่ไม่ได้ติดตามไม่ได้ดูอะไรมาหน่อย กระจายรายละเอียดของตัวละครอื่นๆให้มากกว่านี้ จะยาวขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ยหนังแค่2ชั่วโมง40แต่2ชั่วโมง4นาที แต่รู้สึกว่าเร็วมากหนังจบเร็วมากเราดูไม่หลับเลย ปกติระยะหลังนี้พี่โอดูหนังหลับตลอด เรื่องนี้ไม่หลับเลยครับ สนุก พี่โอก็เลยให้เรื่องนี้ได้ 9 เต็ม 10 นะครับ มีความชอบสูงมาก และใครที่ได้ไปดูรอบปกติแล้วก็เรียกหาโปสเตอร์ขนาดนี้ได้นะครับ จากพนักงานน่าจะยังมีจำหน่ายอยู่หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก่อนที่จะกดตั๋วก็ไปถามพนักงานได้ว่าโปสเตอร์นี้มีไหม จำกัดเฉพาะ โรงเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เท่านั้นนะครับ The First Slam Dunk แล้วพี่โอก็อยากจะดู ต่อไปว่าจะมี The Second The Third ไหม <laughs> อยากจะติดตามเรื่องราวต่อ แล้วถ้าแข่งแค่ทีมเดียวต่อหนึ่งเรื่องหนึ่งตอนนี่กว่าจะจบน่าจะนานนะ เพราะแต่ในหนังในมังงะรู้สึกว่าจะมี 31 เล่มจะจบบริบูรณ์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องไปตามหาอ่าน แต่ว่าสายตาพี่โอไม่ดีแล้วล่ะ อ่านยาก เดี๋ยวค่อยตามจากภาพยนตร์เอาก็แล้วกัน ดูลายเส้นที่สวยสวยจริงๆ สวยสวยมากๆ ตัวละครหล่อเท่ทุกตัวครับ พี่โอชอบมาก โปสเตอร์นี้พี่โอจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ใครที่ได้โปสเตอร์แล้วจะเอาไปเข้ากรอบพี่โอก็เห็นว่าเป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มีคำพูดจาไม่ดีดูหมิ่นเหยียดหยามเกียรติชังก็ขออภัยด้วยเช่นกัน พบกันในคลิปอื่นๆ คลิปต่างๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปิดท้ายด้วยอันนี้